สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาบอก วิธีตั้งค่าตัวสูงตัด ต่ำตัด ชิโนทามเมอร์นะครับ ตอนนี้ชิโนทามเมอร์ ก็ถ้าตัวนี้เราตั้งค่าจะต้องไม่จ่ายโหลดนะครับ คือไฟเข้าแต่ยังไม่จ่ายออกถึงจะตั้งค่าได้นะครับ ริมนี้ก็คือกดปิดนะครับ ตัวนี้ off แล้วนะครับ กดเปิด เปิดแล้วไฟนี้จะติดนี่คือปล่อยปล่อยจ่ายโหลดมาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เบรกเกอร์ผมทำปิดไว้แยกต่างหากอีกอันหนึ่ง นี่คือจ่ายโหลดนะครับ ตอนนี้จ่ายโหลดอยู่แค่เจ้าตัว อะไรดัดผมอะไรเนี่ยที่หนีบผมของเด็กๆเขา จ่ายโหลดอยู่นิดนึงอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดวัตต์ ไม่ถึงแอมป์นะครับห้าสิบเจ็ดวัตต์ ไฟก็อยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ไฟบ้านทั่วไปก็อยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับ เราก็กดตัวนี้ กดค้าง ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับถ้าไฟบ้านทั่วไปสองร้อยยี่สิบเราจะกดต่ำให้จากนี้ก็ได้เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรา อยู่ที่สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสาม ถ้าใครจะตั้งสองร้อยห้า สองร้อยมันก็จะสูงไปเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนมากอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามเราก็จะตั้งอยู่แค่สองร้อยสี่สิบถ้าเกินนี้ตัวนี้เขาก็จะตัดนะครับถ้ากระแสมาเกิน แล้วก็ต่ำต่ำเท่าไหร่เราก็ตั้งค่าได้หมด จะกินกี่แอมป์เดี๋ยวพอถึงแอมป์ที่เราตั้งตั้งค่าไว้ก็ใช้งานหนักเกินมันก็จะตัด ถามว่ากลับมาใช้ใหม่อีกรอบนึงคือตัวไหนเอามาดูกัน กดค้างไว้นะครับ เขาจะกระพริบอย่างนี้นะครับแล้วก็ลดลงมา อันนี้เพิ่มอันนี้เพิ่มเราจะเพิ่มเป็นสองร้อยห้าสิบก็ได้ กระแสไฟนะครับสองร้อยห้าสิบก็ได้ อ่าสองร้อยห้าสิบนะโอเคอันนี้คือไฟดูสถานะตรงนี้นะครับเรากดไปอีกตัวนึง อ่าไปอีกแล้วเรากดค้าง อ่า เรากดมาอีก ตัวนี้คือไฟไฟต่ำนะครับต่ำ ต่ำเนี่ยเราจะต่ำถึงสองร้อยก็ได้นี่มันสองร้อยสิบใช่ไหม จะต่ำสองร้อยก็ได้ถ้าต่ำมากไปตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าเราจะเสีย อันนี้คือ ไฟเกินนะครับ อันนี้ไฟต่ำไฟต่ำเรากดไปต้องให้กระพริบนะถึงจะไปได้นะ อ่าเราจะเอาเท่าไหร่สองร้อย กดไปที่ สองร้อย อ่าไฟสองร้อย ถึงจะตัดการทำงานนะครับเดี๋ยวเครื่องใช้ไฟฟ้าพังกดต่อไป อันนี้แอมป์กระแสไฟนะครับที่เป็นแอมป์นี้สิบสองแอมป์มันจะเยอะไปเราก็กดลงมา เอาไปอีกแล้ว โอเคกดเลื่อนไปดูตำแหน่งตัวนี้นะไฟเนี่ยนะครับ ที่สองนี่คือแอมป์เราก็กด สิบเอ็ดแอมป์มันเยอะไปเรากดลดลงมา ผมจะตั้งน้อยหน่อยนะเพราะว่าเป็นการสาธิต อ่าตั้งสามแอมป์โอเค กดมาอีกตอนนึง ตัวนี้ก็จะเป็นกลับมา restart อีกรอบนึงก็คือตัดไปแล้วให้ให้ใช้เวลาสามวิในการต่อต่อไฟให้เราติดเหมือนเดิมคือตัดไปแล้ว หนึ่งสองสามก็กลับมาต่อเหมือนเดิมหรือใครจะเอานานกว่านั้นก็ได้แล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองจ่ายโหลดกัน ตอนนี้ก็ ที่หนีบผมเนาะเปิดอยู่ตลอดเลยเพราะว่ามันกินกระแสไม่เยอะแล้วผมจะใช้ตัวนี้ พระเอกของเราก็คือเท่าๆกับแอร์หนึ่งตัวมันจะง่ายในการ สาธิตเสียบอยู่แล้วนะครับเราจะเปิดแล้วอาจจะมีเสียงดังนะครับดูที่ว่า จะทำงานไหม มาดูโหลดตอนนี้ยังไม่ถึงแอมป์นะครับร้อยร้อยกว่าแล้วผมจะเปิดเลย เปิดลมร้อน อ่าตัดแล้วครับ เห็นป่ะเขาตัดแล้วเกิน แล้วก็จะต่อหนึ่งสองสาม อ่าเพื่อนดูนะเนี่ยสองหนึ่ง ต่ออ่าพอต่อเสร็จตัดตัดแล้วหนึ่งสองสามต่ออีกเหมือนเดิมก็คือเราต้องปิดโหลด ตอนนี้เขาจ่ายมาแล้วนี่ไฟปกติอ่าจ่ายมาแล้วนะเพราะว่าเขาตัดตัดปุ๊บแล้วเขาก็จะต่อเร็ว อยู่ที่เราตั้งค่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งค่าให้ดู อ่าไฟสองร้อยห้าสิบ ไฟสองร้อยไฟต่ำกระแสสามแอมป์เมื่อกี้ผมสามแอมป์ใช่ปะผมจะเพิ่มขึ้นอ่าสองแอมป์มันน้อยไปเพิ่มขึ้น อ่าเป็นห้าแอมป์ห้าแอมป์แล้วก็ไปที่ ตัวนี้สามวินานมันนานมันนั่นมันเร็วไปผมเพิ่ม โหสี่ร้อยเยอะไป <laughs> อ่าผมเพิ่มเป็น หกวิอีกเท่านึงจะได้มีเวลาหน่อยหนึ่งมันจะเร็วไปหก เจ็ด แปดเลยแล้วกันเอาโอเคแปดวิ อ่ารอดู อ่าดู เดี๋ยวรอดูนะครับรอจ่ายโหลดก่อน อ่านับนับถอยหลังนะครับห้าสี่สามสองหนึ่ง อ่ากลับมาจ่ายโหลดเหมือนเดิมเห็นปะ อันนี้ตัดอีกแล้วเพราะว่ากระแสเกิน อ่าผมปิดก่อนนะ นับถอยหลังถ้าให้เรารู้ว่าเราจ่ายโหลดเกินตอนนี้เงียบแล้ว ตัวนี้จ่ายโหลดมานี่แล้ว เห็นปะ เมื่อกี้เนี่ย คือจ่ายเกินเขาก็จะตัดแล้วเขาจะนับถอยหลังเมื่อกี้หัวแปดแปด หกเจ็ดห้าสี่สามสองหนึ่งถึงจะจ่ายโหลดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกรอบนึง อ้าวเกินเกินตัดแล้ว อันนี้ดับแล้วนะครับ ในขณะที่ นี่ครับ แล้วก็นับถอยหลังมา ศูนย์หนึ่ง ต่อเหมือนเดิม อ่าผมปิดนี่ก่อน ผมปิดเจ้าโบโบแล้ว ตัวนี้ยังไม่จ่ายเขานับถอยหลังอยู่ อ่า ต่อให้เหมือนเดิม อ่า ตัวนี้ขึ้นแล้ว เห็นไหม นี่คือระบบ safety ของตัวชิโนทามเมอร์เป็นข้อดีของเขาว่า จ่ายเกิน ไฟต่ำไฟสูงตัดหมดนะครับ ข้อดีของชิโนทามเมอร์ โอเคนะครับ ผมต่อผ่านจากตัวนี้ ตัวนี้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ก็คือตัวนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ ลูกเดียวก็ ยี่สิบสี่ โวลต์เดี๋ยวผมจับขนานกัน ยี่สิบสี่ สองลูก โอเคนะครับ สวัสดีครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ยังไม่เคยลองต้องลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้จ่ายโหลด วัตต์ขึ้นไปเท่าไหร่เห็นไหม ผมให้ดู ให้ดูวัตต์นะขึ้นไปเท่าไหร่ แปดร้อยกว่าวัตต์ ตัดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวอยู่ที่เราตั้ง ตัวนี้ตั้งไม่ยากนะครับ สวัสดีครับ